หรับคนนอกใครที่อยากเรียนซื้อสินค้าเพียงชิ้นเดียวนะคะ เริ่มวันที่หนึ่งกรกฎาคมนี้ครูจะสอนซูมห้าวัน ทุกคนคะห้าวันห้าบทเรียนไม่ได้เอามาหลอกมาล่อค่ะ ห้าวันห้าบทเรียนซูมสองที่ครูจะสอนนะคะ ทุกคนเตรียมสมองคุณไว้ก็พอ เตรียมกระเป๋าไว้ใส่ตังค์เยอะๆก็พอ เตรียมรับทีมงาน เตรียมรับลูกค้า เตรียมรับออเดอร์ก็พอนะคะ เชื่อไม่เชื่อไม่เป็นไรค่ะ เอาที่สบายใจนะคะ เริ่มวันที่หนึ่งกรกฎาคมนะคะ เราจะสอนติดกันห้าวันห้าบทเรียน แล้วเราจะต่อด้วยอ่ะทีมงานใครที่เก่งเจ๋งเป้งเป้งตัวเป้งตัวแม่เรื่องอะไร ครูจะให้เขามาสอนจุดเป้งเป้งไม่ยืดเยื้อไม่เอาน้ำเอาแต่เนื้อนะคะ ตัดคลิปวิดีโอยังไงเอาง่ายๆเลย แล้วที่เหลือคุณไปต่อยอดเอง เอาง่ายๆแบบนี้เลย สมมุติว่ามีวิดีโออ่ะต้องการเอาวิดีโอมาต่อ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 ให้มันสั้นๆภายในแค่สองนาทีอ่ะหรือหนึ่งนาทีอ่ะทำยังไง จะได้เอาไปลงทีทีด้วย จะได้เอาไปลง YouTube ด้วย ทุกคนว่าดีไหมเฮ้ย ซื้อสินค้าเพียงชิ้นเดียวจากบ้านนพเก้าอะไรก็ได้อะทุกคนมารับวิชาหลักล้านกลับไปอะไม่เอาก็ไม่เป็นไรนะคะ ไม่ได้ว่ากันเพราะตอนนี้นพเก้าดังมาก